สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูเรดโอ๊คที่อายุห่างกัน 4 วัน มันจะเป็นยังไง มี 36 วันกับ 34 วัน อ่ะ มาดูครับทำคลิปวันนี้วันที่ 25 พฤศจิกาปี 66 ครับ ก็อากาศเริ่มดีแล้วครับ หมดฝนหมดอะไรแล้วผักก็น่าจะดีขึ้นกว่าเดิม อ่ะ ขออนุญาตสลับกล้องครับผม อ่ะ วันนี้พามาดูตัวเรดโอ๊ค อ่ะ ดูตรงนี้นะฮะ สีต่างกันเลยเนาะ ที่ต่างกันนี่คือเขาโดนแดดต่างกันนะครับ คือตรงเนี้ยโดนแดดมากกว่า ตรงนี้โดนแดดน้อยกว่า เพราะตรงเนี้ยอยู่นอกโรงเรือนเลยเนี่ย ให้ดู นี่ฮะ อยู่ด้านนอกเลย สีก็จะเข้ม โดนแดดน้อย สีก็จะจาง อันนี้คือพฤติกรรมของเรดโอ๊กนะครับ คือสีเข้มสีนี่ขึ้นอยู่กับ ความเข้มของแสง ตรงนี้ 32 วัน ตรงนู้น 36 วัน 36 วันของผมตรงเนี้ย 4 กล่อง ต่างกันเท่าไหร่เดี๋ยวมาดู จะให้ดูรากก่อน <laughs> ปลูกแล้วน้ำไม่เต็มเป็นเนี่ย ตัวนี้รังเอียงครับ รังปลูกผักเอียง มันก็เลยผักรากสวยข้างหนึ่ง อีกข้างไม่สวย ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวอื่นๆ อายุน้อยกว่า นะฮะ พวกฟินเลย์ พวก อันนี้ปลูกปะปนกันเลย พวกผมจะปลูกตอนดึก อันนี้ เปิดฝาออกแล้วลืมดูราก รากเขาพาดไว้อย่างเงี้ยทั้งวันเลย เนี่ยสภาพต้นนี้ก็เลยขี้เหร่ขายไม่ได้ คือพวกนี้ก็เก็บขายก่อนอายุหมดนะครับ เนี่ย ก็เก็บขายก่อน ตรงนี้เป็นรุ่นอายุ 32 วันแล้วตอนนี้ อันนี้ 32 เหมือนกันฟินเลย์ ช่วงนี้ฟินเลย์จะโตไม่ทันพวกโอ๊กนะครับ ฟินเลย์จะโตช้ากว่า แต่เดือนหน้าก็จะโตเท่ากัน คือโตช้าโตเร็วเนี่ย ขึ้นอยู่กับช่วงของเดือน คือแล้วแต่สภาพอากาศในช่วงนั้นนี่ อันนี้มาดูตัวเรดโอ๊ก 36 วันเนาะ ก็จะประมาณนี้ คือวันนี้ผมจะเก็บ ผมก็เลยเดี๋ยวถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูก่อน เรดโอ๊ก 36 วัน รากก็ประมาณนี้ครับ แบบนี้ นี่ครับ ตัวนี้จะไม่ค่อยแดงมาก แต่ผมก็ถือว่าแดงอยู่นะครับ ในส่วนตรงนี้ ต้น 2-3 ต้นนี้ไม่ค่อยโตรุ่นนี้ คือตอนเนี้ยผมเพาะโอ๊กแล้ว ไอ้ถาดเพาะผมเนี่ย มันหก มันก็เลยได้โอ๊กน้อยมากรุ่นนี้ ส่วนกรีนอยู่ฝั่งนู้นเลย อยู่มุมสวนนู้น รุ่นเดียวกัน อันนี้เรดโอ๊ก 36 วัน ก็ประมาณนี้ฮะ จริงๆเนี่ยเพื่อนๆหลายคนอาจจะคิดว่าต้องเก็บที่ 40 ถึง 45 วัน แต่สำหรับที่สวนน่ะ ต้นโตผมเก็บขาย ไซส์นี้ผมก็เก็บขายนะ แต่พอดีเนี่ยมันมีเรดอยู่ 4 กล่องตรงเนี้ย วันนี้ก็น่าจะเคลียร์หมดในส่วนของเรดโอ๊กตรงนี้ เลยทำคลิปให้เพื่อนๆดู ไม่ต้องไปกังวลนะครับว่าต้องอายุเท่านั้นถึงจะเก็บ อายุเท่านี้ถึงจะเก็บ ส่วนตัวผมนะที่ผมทำสวนมาเนี่ยก็คือต้นโตผมเก็บขาย แค่นั้นเลย เนี่ยอย่างกรีนคอสเนี่ยผมเก็บไปแล้วเนี่ย อันนี้อย่างที่ผมบอกนะ รากมันเกยตื้นอยู่ คือต้นใหญ่ผมก็เก็บส่วนที่มันใหญ่กว่าออกไปก่อน แค่นั้นนะครับ ก็เก็บไล่เลี่ยกันไปเรื่อยๆ แต่รุ่นที่เขาเก็บได้จริงอยู่ฝั่งนู้น แต่พอดีมันหมด ผมก็เลยต้องเก็บรุ่นน้องเนี่ยไปเลย แค่นี้ฮะ ต้นใหญ่ก็เก็บไปเลย กรีนคอรัลอายุลดจากตัวนี้ไปอีก นี่ฮะ ต้นใหญ่เก็บขายเลยนะครับ ขมไม่ขมอยู่ที่ปุ๋ยนะครับ ผมไม่ได้เปลี่ยนน้ำเป็นน้ำเปล่า 4-5 วันหรืออะไรก็แล้วแต่ก่อนเก็บ ผมไม่ทำแบบนั้น ถึงเวลาเก็บขายผมเก็บเนี่ย ผมไม่จะเก็บแล้ว พอดีวันนี้วันเสาร์ผมตื่นช้าถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ย เพราะว่าไม่ได้ส่งลูกไปโรงเรียน ผมก็เลยมีเวลาทำคลิปตอนเช้า ถ้าปกติผมเก็บผัก ผมจะตื่นตีสี่ตีห้าเก็บผัก วันนี้ก็เลยได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูก่อนที่ผมจะเก็บไอ้เรดโอ๊ค36 วันผมไป นี่ฮะ ก็ประมาณนี้ครับ เป็นพุ่มไม่เป็นพุ่มอยู่ที่แดดด้วย หรือถ้าแดดพอแล้วไม่เป็นพุ่มที่เมล็ดพันธุ์นะครับ สีแดงไม่แดง ม่วงหรือแดงอ่อนอยู่ที่แสงครับ ตรงนี้ 1 กล่องปลูกกี่ต้นดูฮะ 8 ต้นก็พอ นี่ถ้าเป็น 40-45 วันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ มันจะมองไม่เห็นช่องว่างตรงนี้เลยด้วยซ้ำ แต่นี่ 36 วัน แต่ผมก็เก็บขายเลยล่ะครับ ลูกค้าซื้อก็เก็บไม่ต้องรอครับ แค่นั้นก็ปลูกให้ทันเขาซื้อก็พอ เดี๋ยวให้ดูน้ำอีกทีนึง คือผมไม่ได้มีการเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าก่อนเก็บนะครับ น้ำลดช่างเขาครับ เพราะว่าผักเขาก็ดูดน้ำดูดปุ๋ยเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ไม่ใช่น้ำลดก็เติมน้ำลดก็เติม ถ้าเติมเนี่ยแล้วข้างในเนี่ยมันไม่มีอากาศให้รากหายใจผักตายครับ จะเติมน้ำก็ต่อเมื่อเป็นช่วงหน้าร้อนที่ร้อนจริงๆ อย่างช่วงเดือนเมษายนนั่นแหละครับ ไปจนถึงกลางพฤษภาแค่นั้นครับ การเติมน้ำประมาณ1เดือน ช่วงนี้ไม่ต้องเติมปลูกใส่น้ำเต็มก็ปล่อยไปเลย เดี๋ยวต้นเขาก็จะค่อยๆกินน้ำดูดน้ำไปเอง เดี๋ยวดูรังนี้หน่อย อายุน้อยกว่ากัน4วัน นี่อันเนี้ยรังผมรั่ว คือถุงดำรั่ว มันก็เลยน้ำไม่เต็มกล่อง รากก็เลยมาแบบนี้ อันนี้ให้ดูเรียวๆเลยนะครับ เพราะผมปลูกผักเป็นอาชีพอยู่แล้ว พาเพื่อนๆมาดูแล้วก็ไขข้อข้องใจต่างๆ เกี่ยวกับการทำผัก อันนี้อยู่ด้านนอกเลย เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่านี่ ดำๆนี่คืออะไร ผมว่าขี้หนอนแน่นอนเนี่ย <laughs> นี่ฮะ อันนี้อยู่กลางแดดเลยฮะ ตรงนี้ เนี่ย กลางแดดอยู่ด้านนอกโรงเรือน แต่สังเกตไหมครับ ปลูกกลางแดดได้ไหม ได้ครับ ช่วงนี้แดดเปลี่ยนทิศด้วยทางนี้จะโดนแดดเต็มๆ แต่ดูครับการเจริญเติบโตของเขาสองรังนี่แทบจะอยู่กลางแดดเลย กับรังที่อยู่ในร่ม ดูสิครับ ความหนาแน่นของพื้นที่ โตแตกต่างกันเลยนะครับ เนี่ย แต่สีน่ะ อันเนี้ยสวยกว่าแน่นอน มันสดกว่า สำหรับผมสีสดคือสวยนะ ในส่วนตัวผม แต่ว่าการเจริญเติบโตเนี่ยที่โดนแดดจังๆกับที่พรางแสงเนี่ยดูฮะ สู้พรางแสงไม่ได้หรอกครับพรางแสงโตกว่าแล้วมาดูใกล้ๆ ที่พรางแสงเนี่ยใบจะเงาแบบ นุ่มน่ากิน แต่อันนี้จะหยาบกร้านกว่าหน่อยนึงเพราะช่วงนี้แดดไม่แรงแล้วก็จะหยาบกร้านกว่านิดหน่อย ปลูกกลางแดดได้ครับแต่ว่าดูฮะมันสีเนี่ยสู้แดดไม่ได้แดดสีสวยกว่าแต่ว่า ความน่ากินน่ะและกับการเจริญเติบโตเนี่ย ที่มีร่มเนี่ยดีกว่าอย่างเห็นนะเนี่ยให้ดูเห็นตรงนี้กันเลย เพื่อนๆหลายคนอาจจะดู ไม่เห็นจะต่างกันเลยต่างกันครับดูแค่ต้นนี้กับต้นนี้ เนี่ยต่างกันอยู่ในร่มอันนี้อยู่ในแดด อยู่ในแดดอยู่ในร่มดูฮะมันก็ต่างกันเลยนะครับ ส่วนตรงนี้อาจจะโดนแดดแฉลบบ้างในช่วงตอนเย็นเนี่ยเห็นไหมมันเฉียงไปตรงนี้ตรงนี้ก็เลยไม่ค่อยใหญ่เนี่ยตรงนี้ แต่ตรงเนี้ย โดนร่มเต็มๆ ก็ต่างกันดูปรับใช้เอานะครับเพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับหรืออยากได้ปุ๋ยหรือเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ ก็ผมทิ้งเบอร์โทรไว้ หลังคลิปให้แอดไลน์มาสอบถามพูดคุยมีปัญหาโทรทักถามได้ครับไม่มีปัญหาตรงนี้ผมไม่ได้คิดตังค์หรอกอย่างน้อยเพื่อนๆไปปลูก ก็จะได้มีรายได้ให้กับตัวเอง มันก็ไม่ใช่รายได้ของผมหรอกแต่เพื่อนๆหลายคนอาจจะถามว่าทำไมต้องมาบอกฟรีที่อื่นยังเรียนก็แล้วแต่เขานี่ครับเพราะว่าตอนที่ผมทำเนี่ย ผมถามใคร เขาก็ไม่ค่อยอยากจะตอบด้วยเหตุผลที่ว่า เขากักหรือเขาไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาคิดแบบไหนแต่สำหรับผม ผมทำแล้วผมมีรายได้ผมก็เลยอยากแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆดูว่าเนี่ยทำผักมันก็แค่นี้แหละดูสภาพโรงเรือนผม มันก็ไม่ได้จำเป็นว่าต้องแบบนั้นแบบนี้แต่ถ้าเราเข้าใจ ที่แบบไหนก็ปลูกได้หมด ที่ที่โดนแดดน้อยก็ปลูกได้เลือกชนิดผักเอาไม่ใช่ว่าที่แดดน้อยแสงไม่พอฝืนจะปลูกกรีนโอ๊ก ยังไงก็ไม่ได้ครับ เราต้องเข้าใจเขา เราถึงจะปลูกได้ไม่ยากครับ ในส่วนตรงนี้ เดี๋ยวพูดยาวหรือออกนอกทะเลไปอีกแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ